กฎของการล็อกสมองแฟน สมองแฟนของคุณเนี่ยครับมันเปรียบเสมือนบ้านครับ บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกประตูเนี่ย ขโมยเข้าบ้านได้ไหมครับได้ครับมือที่สามก็เปรียบเสมือนขโมยที่เข้าบ้านคุณมันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ประตูบ้านของคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าคุณล็อกประตูบ้านอยู่หรือเปล่าเพื่อไม่ให้มีใครเข้ามาครับหลายๆความสัมพันธ์ไม่ได้ล็อกประตูบ้านครับ เลยมีขโมย เราจำเป็นที่จะต้องมีจิตวิทยาในการล็อกสมองของอีกฝ่ายเพื่อที่จะมีเราถ้าคุณล็อกกุญแจเอาไว้ครับก็มีคนอื่นมาแทนที่คุณไม่ได้ มันจะมีกฎของการคุยครับ กับแฟนนะมีอยู่สี่อย่าง ควรทำ มีสองข้อหนึ่งคือ are you in pain คุณเจ็บปวดไหม สองครับนะ are you happy หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าหนึ่งคือสิ่งที่ควรจะคุยคือ คุยว่า เขาเจ็บปวดไหมหรือเขามีความเจ็บปวดอะไร กับสองครับคุณมีความสุขไหมหรือคุณมีความสุขอะไรหรือฉัน ยินดีด้วยกับความรู้สึกอะไรของคุณ สิ่งที่ไม่ควรครับไม่ควรไม่ควรคุยกับแฟน ไม่ควรทำสองข้อครับ I am in pain กับ I am in pain กับ I am happy ครับ คู่ที่แฟนหมดรัก จะคุยกันแต่เรื่องนี้ครับ ฉันมีความทุกข์หรือฉันมีความสุข เช่นไรครับทำไมคุณถึงไม่โทรมา ทำไม คุณถึงเริ่มที่จะเบื่อฉัน ทำไมฉันมันไม่ดีตรงไหน ทำไม ฉันมันแย่ตรงไหน ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป ทำไมถึงกลับบ้านดึก ทำไมถึงกลับบ้านช้า ทำไมต้องกดไลค์เขา ทำไมต้องแอดเพื่อนไปหาเขา หรือทำไมต้องรับแอดเขาเราคุยเรากำลังคุยเรื่องอะไรครับ I am in pain ครับว่าฉันเจ็บปวดถ้าคุณทำแบบนี้คุณกลับบ้านช้าฉันเจ็บปวดคุณดองแชทฉันเจ็บปวด ทำไมถึงดองแชททำไมคุณถึงไม่ตอบฉันเจ็บปวดแล้วคู่รักนะส่วนใหญ่ที่ไม่สวยจบกันไม่สวยทุกรายครับคือเรากำลังจะพูดว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้นจนฉันรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกของฉันที่มันเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์มันเกิดจากความมันเกิดจากการกระทำของคุณอีกฝ่ายมันเลยรู้สึกว่ารำคาญอีกฝ่ายมันเลยรู้สึกว่ามันเหมือนกับโดนล้ำเส้นครับซึ่งเราก็มักจะคิดว่าอ๋อมันเป็นเรื่องปกติคู่รักกันเปล่าวะมันก็ต้องแบบนี้มันก็ต้องปกติดูวะเพราะว่าคนส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นพังครับ สิ่งที่คุณควรพูดมีแค่สองข้อครับ Are you in pain หรือ Are you happy อยากรู้ไหมว่าสองข้อนี้ ควรถอดเป็นประโยคยังไง ยกตัวอย่างทำไมคนนั้นเขาถึงทำแย่กับคุณแบบนี้อีกฝ่ายจะทันทีเลย จะรู้สึกว่าคุณเป็นพวก เพราะอะไรครับ เพราะไอ้คนนั้นเนี่ยมันทำแย่กับเขาครับ มันคือจุดเจ็บของเขาครับหรือครับนายเอเนี่ยฉันไม่ชอบเลยนอกจากเป็นศัตรูคุณแล้วเนี่ยก็ยังเป็นคู่อริของฉันด้วย อันนี้คือจุดเจ็บไหมจุดเจ็บนะครับ เป็นคู่อริเดียวกัน สมองจะมีการฟอร์มว่าเราคือพวกเดียวกัน และเรามีศัตรูคนเดียวกัน จุดเจ็บไหมครับ จุดเจ็บครับ มันเกี่ยวเขาหมดเลยครับ น่าน้อยใจนะ คนนั้นทำจุดๆๆกับคุณถึงขนาดนี้ สมองอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันทันที แต่คำถามคือวันนี้คุณคุยเรื่องอะไรกันครับ มานั่งเถียงกันอยู่นั่นแหละว่าทำไมไม่โทรมาทำไมไม่ไลน์มาทำไมไม่เรื่องต่างๆทำไมคุณไม่ปรับวิธีการพูด ที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน ถ้าเป็นพวกเดียวกันเขาจะอยากคุยครับ อยากจะปรึกษาครับเนี่ยคุณเนี่ยไอ้คนนั้นมันทำกับผมแบบนั้นอีกแล้ว มันมันทำกับผมอย่างนี้อีกแล้วเนี่ยคุณเคยโดนหรือเปล่ากับคนแบบเนี้ยนะครับ คนไม่อยากจะพูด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  อะไรก็ตามแต่ครับ ลักษณะของประโยคของ are you in pain สองครับ are you happy จำไว้นะครับ การคุยกับแฟนให้ได้นานที่สุด และการคุยกับแฟนให้เขาอยากโทรมาหาคุณมากที่สุด คือการคุยเรื่องของเขา สองจุดสอง ครับ คุยสิ่งที่เขามีความสุขครับ เช่น หมาคุณน่ะเป็นยังไงบ้าง ไอ้เจ้าโบ้ของคุณเป็นไงบ้าง และเขาจะอยากคุยมากเลยครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่เขามีความสุข วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ